Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะฮะล้อ fingerboard ค่ายหนึ่งที่ import มาจากโปรตุเกสเลยทีเดียวนะฮะ จะเป็นยี่ห้ออะไรไปไม่ได้นะฮะ นอกจากยี่ห้อนี้เลยฮะ Y Wheel นะฮะ เป็นหนึ่งในค่ายแบรนด์ของ Yellowood นั่นเองนะฮะ โอ้โห ล้อตัวนี้เป็นอะไรที่คนหลาย ๆ คนก็ถามหานะฮะว่าเมื่อไหร่ร้าน zlaqshop จะเอา Y Wheel เข้ามาขายนะฮะ Y Wheel หน้าตาเป็นแบบไหนนะฮะ และวัสดุในการใช้ของเขาคืออะไรนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะบิมจะมาเปิดกล่องและอธิบายให้ฟังกันช็อตต่อช็อตเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะเราไปแกะกล่องกันเลย let's go และนี่นะฮะก็จะเป็นแพ็กเกจของ Y Wheel นะฮะก็จะมาด้วยกล่องพลาสติกสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้บิมจะมาประกอบใส่นี่ฮะ Yellowood นะฮะ Yellowood Dex กับ Y Truck นั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนนะฮะ กล่องเขาก็ไม่มีอะไรมากฮะก็จะมีนี่เลยฮะ กระดาษแล้วก็มาด้วยแบบล้อนั่นเองนะฮะ โอเคขออนุญาตแกะสักครู่นะฮะ มันออกยากนิดนึงโอเคได้ละ นี่ เขาก็จะติดล้อกับกาวสองหน้ามาแบบนี้นะก็ดูแบบเรียวๆดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาแกะกันทีละ อันเลยดีกว่า หลายๆคนเห็นแบบนี้นะฮะอาจจะไม่ทราบนะฮะว่าวัตถุดิบนะฮะวัตถุดิบว่ะ <laughs> อาจจะไม่ทราบว่าวัสดุในการใช้ของล้อตัวนี้มันคืออะไรต้องบอกก่อนเลยว่า ล้อ Y Wheel ตัวนี้นะฮะเป็นยางยูรีเทนนะฮะเป็นยางนั่นเองนะฮะหลายคนอาจจะมองมันเหมือนพลาสติกแต่มันคือยางยูรีเทนแบบแข็งถ้าคนจับอย่างเงี้ย โอ้โหจะรู้สึกว่ามันเหมือนพลาสติกมากแต่มันเป็นยางฮะมันเป็นยางนะ ก็ทำสีสันมาค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า Y Wheel นะสามารถใส่ได้กับ Y Truck เท่านั้นเน้นและย้ำว่า Y Wheel ใส่ได้กับ Y Truck เท่านั้นนะฮะใส่กับ truck ตัวอื่นไม่ได้นะฮะเพราะว่า ตัวนี้เป็นรุ่น Duo นะ Duo Bearing นะ 65D นะฮะเป็นตัวที่มีลูกปืน2ตัวนะฮะเป็นลูกปืน2ตัวเขาค่อนข้างที่จะหนานะฮะอย่าง truck ตัวต่างๆเนี่ยจะใส่ไม่ได้เพราะบางทีอย่างเช่น Black River เนี่ยน็อตจะใหญ่ไปนะฮะส่วน truck อันอื่นก็อาจจะใส่ไม่เข้าพอหมุนไปแล้วล้อจะไม่วิ่งนะฮะแต่สำหรับ Y Truck เนี่ยแกนตรงนี้ของเขาจะยาวมากสำหรับใส่ Duo Bearing สบายมากไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม Y Truck สามารถใส่กับ Duo Bearing ได้อันนี้ต้องบอกก่อนนะ โอเคสำหรับตัวนี้ทำมาเพื่อใส่กับ Y Truck เท่านั้นใส่กับ truck อื่นไม่ได้จริงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนถ้าใครซื้อไปแล้วเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเราก่อนที่ลูกค้าจะซื้อไปเราก็จะแจ้งก่อนนะฮะว่ามี Y Truck หรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่กับบอร์ดกันเลยดีกว่านะ และแล้วตอนนี้นะคะบิมก็ประกอบล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้นะต้องบอกข้อแนะนำอย่างหนึ่งในการใส่ล้อของ พวก truck นอกทั้งหลายนะคะอันนี้ไม่ใช่แค่ตัว Y Truck เนาะจะเป็น Black River ก็ตาม หรือว่าจะเป็น Dynamic ก็ตามนะคะหรือว่าล้อทุกยี่ห้อมันจะเป็น Winkle Wheel Fat Face Cart Wheel Oak Wheel Y Wheel นะฮะ จะต้องบอกก่อนว่าเวลาไขเข้าไปใน truck เนี่ยไม่ต้องไขแน่นมากนะฮะ ไขให้รู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่น่าจะหลุดนั่นเองก็พอนะคะเพราะบางทีไขแน่นมากเกินไปมันอาจจะไปเบียดตัว ลูกปืนทำให้สึกหรอได้ อันนี้คือเป็นข้อแนะนำนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราประกอบใส่แผ่นใส่ truck แล้วเนี่ย เวลาหมุนที่ล้ออย่างเงี้ย จะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันดูฝืดๆ มันดูไม่ค่อยฟรีนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าล้อนอกทุกล้อนะคะจะเป็นแบบนี้หมดเลย จะไม่ฟรีแล้วก็ไม่ใช่สไลด์แล้วแบบวิ่งไกลอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะฮะ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นพวกล้อที่เป็น CNC นะฮะ จะฟรีมากนะคะ หรือว่า truck ที่เป็นแบบว่าเป็นวัสดุจากจีนเนี่ยจะค่อนข้างใส่แล้วฟรีมาก แต่ถ้าเป็นวัสดุจากเมืองนอกมั่นใจเลยว่ามันจะไม่ฟรีนะฮะ มันจะฝืดๆนิดนึงนะฮะ โอเค ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะฮะ มีความแบบ มีความยางอ่ะเอาจริงๆ มีความยาง มีความหนึบอ่ะ อันนี้รู้สึกได้มีความยาง มีความหนึบ เดี๋ยวเราลอง ollie ดูก่อน โอ้โห ตึบๆเลยอ่ะ เฮ้ยมัน work มาก เฮ้ยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตที่เล่น Y Wheel นะ ปกติคือเล่นแต่แผ่นกับ truck ล้อเนี่ยไม่เคยสัมผัสเลย อันนี้คือเป็นตัวแรกในชีวิตที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนึบมาก เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไป ollie ไป flip แล้วลองขึ้นอุปกรณ์ดูนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรลื่นแค่ไหนหนึบแค่ไหนนะฮะ ตามไปดูกันเลยฮะ let's go ก็สำหรับใครนะฮะที่สนใจใน Y Wheel นะฮะบิมบอกเลยว่าต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะตอนนี้เหลือแค่ 2 สีเท่านั้นคือสีดำและสีชมพูนะฮะของมีจำกัดจริงๆนะฮะถ้าใครอยากได้ก็รีบรีบมาติดต่อกันเลยนะฮะบิมก็จะให้ไลน์ไว้ตรงนี้ นี่สามารถ add ไลน์บิมมาได้เลยนะฮะบิมยินดีที่จะตอบทุกท่านนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ Thank you for watching ฮะ